กังวลเรื่องอะไร
เรื่องของระยะยาวนะครับการที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยมันจะทำให้
มัน แล้วแต่ที่แล้วแต่ว่าว่าเพราะเวลานี้ลูกพรรคก็เอา ร้อยเอกธรรมนัสอยู่เนี่ย
ครับ ท่านรองเมื่อวานมีการประชุม
จบแล้วจบแล้วจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ของกก ครับ ภาพรวมนี่คือ
ไม่มีอะไรบอกว่าไม่มีอะไรก็ถามเลยภาพรวมอะไร
คือตอนนี้ก็มีความกังวลนะครับว่า
กังวลเรื่องอะไร
เรื่องของระยะยาวนะครับการที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยมันจะทำให้
มัน แล้วแต่ที่แล้วแต่ว่าว่าเพราะเวลานี้ลูกพรรคก็เอา ร้อยเอกธรรมนัสอยู่เนี่ย
ครับ ที่มีสโลแกนบอกว่าเรื่องความสงบนี่จบที่ลุงป้อมนี่คือมั่นใจว่าเราจะสสามารถคุมเสียงของสสทุกคน
ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะไปรู้ได้ไงอ่ะคุณคุณจะไปรู้ได้ไง
ครับ กังวลเรื่องเสียงในสภาไหมครับว่าจะมีการ
เรื่องการในสภาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ผมสามารถที่ควบคุมได้
ไม่กังวลว่ากรณีความขัดแย้งเนี่ยมันจะนำไปสู่การปรับครม.ใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีความขัดแย้ง
ครับ
ไม่มีไม่มีคุณไปเขียนกันเองอ่ะ
ครับ
นะครับ
ครับท่านเอ่อท่านรองครับมี
กังวล
มีกรณีของสส
ผมหยุดถามแล้วคุณนะพอแล้วคน
พลังประชารัฐ
ค่ะมีสสภาคใต้พลังประชารัฐไปคอมเมนต์ว่าสนับสนุนให้คุณอุ๊งอิ๊งอ๋อ
อื่นเขาถามไหม อันนั้นเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะเป็นตัวบุคคลเดี๋ยวผมจะเรียกมาถามดู
อ๋อ
ท่านรองคะขออนุญาตค่ะคือว่าเมื่อวานนี้มีพรรคเพื่อไทยเสนอรายชื่อคุณอุ๊งอิ๊งค่ะท่านรองประเมินสถานการณ์
อันนี้ผมไม่ตอบนะเป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของพรรค
ทางพลังประชารัฐกังวลไหมคะเรื่องการหากจะต้องสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้ากับทางฝั่งเพื่อไทย
พลังประชารัฐอย่างนั้นก็ต้องยุบพรรคอย่างนั้นต้องยุบพรรคถ้ากังวลน่ะ
ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ